สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนชาวราศีเมถุนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือน กันยาตุลาพฤศจิกาหัวข้อเจ้าที่เจ้าทางอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ3เดือนนะคะ3เดือนนี้เนาะก็กันยาตุลาพฤศจิกา2566นะคะเป็นพลังงานของเจ้าที่นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นการอ่านดวงแบบกว้างๆทั่วๆไป ไม่ได้เจาะจงดวงของใคร เพราะฉะนั้นฟังแบบมีสตินะคะ ขอแนะนำตัวเอง ถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ ninatarot.online.com นะคะ หรือสนใจอยากจะดูดวงนะคะ แบบส่วนตัวคือ @ninatarot นะคะ มาดูที่พลังงานภายในบ้านของคุณกันก่อนเนาะแบบภาพโดยรวมนะคะว่ามีพลังงานบวกหรือพลังงานลบอยู่ในบ้านนะคะ สิ่งลี้ลับอะไรหรือเปล่าหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะ2ถ้วยนะคะ อันนี้คือ10ไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้านะคะ3ไม้เท้า เด็กถือถ้วยนะคะ The Emperor 10ดาบ The Love นะคะ The Sun แล้วก็9ไม้เท้านะคะ พลังงานภายในบ้านอ่ะขอดูเจ้าที่นะคะ พลังงานของเจ้าที่นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานดีไหมนะคะ ท่านใจดีไหมคอยช่วยเหลือพวกคุณอยู่หรือเปล่านะคะ เจ้าที่ที่บ้านคอยปกป้องสิ่งชั่วร้ายอันตรายอยู่นะคะโอ้ พลังงานเจ้าที่ดีมากอะคือน่ารู้สึกว่า เป็นเจ้าที่ผู้ชายนะ คือที่น่าเห็นอะคือ เป็นพลังงานของ เหมือนจะเขาเรียกว่านะเป็นเจ้าที่ที่มีพลังเยอะมากนะ พลังเยอะมาก แล้วก็ คอยสอดส่องบริเวณดูแลความเป็นไปในบ้านอยู่ตลอดเวลานะคะ อะไรที่ไม่ดีเป็นศัตรูที่จะมาขัดขวางทำให้คุณ หลายๆอย่างท่านคอย คือนีน่ามองว่าท่านคอยปกป้องพวกคุณเลยแหละนะคะ คอยปกป้องตัวคุณ ทุกครั้งที่ คุณส่งบุญให้กับท่าน ยกบุญให้กับท่านนะคะ ท่านได้รับบ้างหรือไม่ ท่านได้รับบ้างหรือไม่นะคะ ขอดูหน่อยสิ ได้รับ คุณทำบุญให้ท่านแบบสม่ำเสมอมากๆ ไม่ได้ขาดตกบกพร่อง แม้กระทั่งเรื่องของการถวายสิ่งของ ให้กับท่าน ถวายเครื่องไหว้สักการะเนี่ยคือคุณทำเต็มที่อ่ะ คุณทำเต็มแม็กของคุณเลยนะเมถุน ดีอ่ะ พลังงานดีมากเลยนะคะ แล้วก็ท่านปลาบปลื้มมากนะคะ มีความสุขกับการที่คุณยกบุญให้กับท่าน ท่านบอกว่าท่านอ่ะ เป็นเหมือนบรรพบุรุษคนในบ้านของคุณ เป็นเหมือนครอบครัวของคุณนะ ที่คอยปกป้อง คือนี่น่ามองว่าน่าจะเป็นบรรพบุรุษของพวกคุณนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคือคุณมี เผ่าพันธุ์ของคุณ มี ญาติบรรพบุรุษของคุณอยู่ที่นั่นแหละนะคะ เป็นพลังงานแบบนั้นแล้วก็ท่านอยากจะให้คุณทำอะไรให้ไหมนะคะ ขออะไรจากคุณบ้างหรือเปล่า จริงๆอ่ะ คือ ขออะไรไหมท่านไม่ได้ขออะไรให้คุณทำอะไรให้หรอกแต่ว่าท่านเป็นเหมือนคำเตือนซะมากกว่าท่านบอกว่า คุณน่ะ บางทีใจร้อน ใจร้อนเป็นคนพูดตรงๆใจร้อนเป็นคนจริงจังกับทุกเรื่องนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคุณมักจะเดินทางอยู่บ่อยๆคุณจะเดินทางอยู่บ่อยๆอย่างเช่นแบบ เดี๋ยวนะเป็นลักษณะเหมือนแบบ ไปตลอดน่ะ ไม่ค่อยอยู่ติดบ้าน อยากให้ดูแลตัวเองระมัดระวังตัวเองแล้วก็เวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าใจร้อนอย่าเร่งรีบอะไรประมาณนี้ใจเย็นๆนะคะคุณไม่ใช่คนดื้อแต่แค่คุณเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตเท่านั้น นะคะท่านบอกแบบนี้อยากให้ดูแลตัวเองอ่ะเหมือนเป็นห่วงมากกว่านะคะทีนี้ดูพลังงานในบ้านเนาะ พลังงานในบ้านอยู่นะ หน้าบ้าน กลางบ้านหลังบ้าน นีน่าน่ะอยู่หน้าบ้านของพวกคุณเพราะนีน่ายืนอยู่หน้าบ้านของพวกคุณแล้วก็นี่ซ้ายมือของนีน่าแล้วก็ขวามือของนีน่านะนีน่ายืนอยู่หน้าบ้านแล้วหันหน้าเข้าบ้านพวกคุณ พลังงานหน้าบ้านน่ะมันจะมีอยู่ฝั่งขวามืออะที่รู้สึกว่าเป็นพลังงานไม่ค่อยดี พลังงานไม่ค่อยดีคือ บ้านของเมถุนน่ะ อันนี้คือราศีกลุ่มใหญ่ก่อนนะ นีน่ามองว่า หน้าบ้านของคุณน่าจะมีอ่างหรือบ่อสักอย่างหนึ่งอยู่ซ้ายมือเป็นอ่างน้ำอยู่แล้ว เป็นอ่างน้ำเป็นบ่ออาจจะเป็นบ่อปลาเลี้ยงปลาอะไรก็ได้เล็กๆอะค่ะเป็นอ่างแต่ว่ามันมีน้ำอยู่พอทีเนี้ยบริเวณขวามืออะมันก็มีน้ำเหมือนกันแต่ว่าเป็นเหมือนเป็นน้ำมันน้ำท่วมขังจากฝนตกอะไรประมาณเนี้ยพลังงานขวามือจะไม่ค่อยดี พลังงานขวามือไม่ค่อยดีนะคะเก็บทรัพย์เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ หาเงินเก่งอะ เป็นกัลยาณมิตร เป็นที่รักของทุกคนแต่คุณจะทุกข์ใจในเรื่องของคำว่าบริวารคือส่วนใหญ่ละมันมีแต่เพื่อนกิน ไม่มีเพื่อนมิตรแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนกินอย่างเดียวอะไรประมาณเนี้ย จะเป็นปัญหาเรื่องของบริวาร คนในบ้านคนในครอบครัวมักจะป่วยหรือไม่สบายตลอดเวลา อย่างเช่นกระดูกสันหลังเจ็บแขนข้อศอกหรือว่าเกี่ยวกับคิ้วหรือริมฝีปากเป็นแผลร้อนในหรือมีอาการเกี่ยวกับหูอื้ออยู่บ่อยๆแบบนี้ค่ะ ทำให้สุขภาพของคนในบ้านจะเป็นประมาณนี้นะคะถ้าน้ำขังอยู่ตรงหน้าบ้านพยายามอย่าให้มีน้ำขังนะบริเวณหน้าบ้านเพราะว่าหน้าบ้านของคุณอ่ะมันมีบ่อปลาบ่อน้ำอยู่แล้วอันนึงนะคะแล้วก็ กลางบ้าน กลางบ้านของพวกคุณมันเคยเป็นแอ่งน้ำเก่าอ่ะ กลางบ้านเนี่ยพลังงานถามว่าดีไหมดี เป็นความทุ่มเทแรงกายแรงใจในเรื่องของการทำงานตลอดเวลาคุณเป็นคนที่ขยันมากหนักเอาเบาสู้แบกรับได้ทุกอย่างเป็นคนที่ ไม่เคยท้อกับปัญหาอะไรเลย ต่อให้มีอุปสรรคที่หนักแค่ไหนก็ตามคุณจะยืนหยัดอยู่กับมันจนวินาทีสุดท้ายคุณต่อให้คุณเหนื่อยจนปากสั่นน่ะปากสั่นปากเบี้ยวอะไรก็ตามคุณก็ยังคงที่จะแบบอยู่ตรงนี้แหละฉันจะไม่ไปไหนคือฉันหนักแน่นกับสิ่งนั้นมากๆอะไรประมาณนี้อันนี้คือนิสัยของคนในบ้านหรือของตัวคุณก็ได้นะคะเพราะว่าพลังงานของในบ้านเป็นแบบนั้นของความเหนื่อยเรื่องของการทำงานแต่ดวงการเงินยังไม่ค่อยเด่นนะ ดวงการเงินยังไม่ค่อยเด่นนะคะเด่นในเรื่องของงานหนักงานเยอะแต่เงินเนี่ยคือ แทบจะ ถ้าจากน้ำพักน้ำแรงอะแทบจะแบบเก็บน้อยมากอะไรประมาณเนี้ยแต่ยังมีกินมีใช้อยู่อะ ส่วนในเรื่องของความรักอะ คุณเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวจริงจังกับคนที่รักแต่ว่าคู่ชีวิตหรือคู่รักของคุณมักจะแอบมี 1 2 3อะไรประมาณนี้จะเป็นประมาณนั้นนะคะอันนี้คือ เรื่องราวในบ้านพลังงานของในบ้านก่อนหลังบ้านดี ตอนนี้คือหลังบ้านดีมาก แล้วก็ มีความมั่นคงมีความหนักแน่นเรื่องของการทำงาน หนักแน่นเรื่องของงานงานจะเข้าเยอะแต่เงินจะเท่าเดิม นะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เอ็นดูเมตตาคุณหลังบ้านดีมากคุณจัดดีอ่ะจัดดีมากพลังงานดีนะคะแค่ปรับตรงหน้าบ้านหน่อยนะคะรอบนี้เนาะโอเค แต่วิธีการปรับนี้น่าจะไม่ได้แนะนำนะคะเพราะว่ามันเป็นราศีของคนกลุ่มใหญ่โดยรวมนะคะเพราะฉะนั้นบ้านของแต่ละหลังมักจะมีการปรับหรือแก้เนี่ยที่แตกต่างกันไปได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นน่าจะไม่ได้แนะนำ ในคลิปนะ โอเคมาดูซิว่าเจ้าที่ที่บ้านคุณอยากจะฝากบอกอะไรพวกคุณบ้างนะคะในช่วง3เดือนนี้ อันดับแรกท่านบอกว่าคุณน่ะ เป็นลูกหลานของท่าน เผ่าพันธุ์ของคุณจิตวิญญาณของคุณอยู่ที่นี่ ขอให้คุณมีความสุขแล้วก็อยู่ให้มีความสุข นะคะ อยู่ให้มีความสุขนะคะแล้วก็ คุณเป็นคนที่ สนุกสนานเป็นคนร่าเริงอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณเป็นคนที่แบบอ่อนโยนนะ เป็นคนที่แบบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ค่อยหยุดอยู่นิ่งแล้วก็เวลาให้ใจกับใครคุณให้เต็มร้อยจริงๆนะคะไปเที่ยวพักผ่อนบ้างให้มันสบายใจนะคะทำจิตใจให้มันบริสุทธิ์ผุดผ่องตลอดเวลาแล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณแบกรับความเสียใจอะไรบางอย่างอยู่หรือมีใครทำให้คุณรู้สึกแย่อยากได้คำขอโทษจากใครคนนั้นอยู่นะคะก็ ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้รับครับมันจะได้ยินคำนั้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าท่านบอกว่าคุณอะแบกความเสียใจบางอย่างจากใครคนหนึ่งอยู่นะตอนนี้ แต่ท่านบอกว่าไม่ต้องคิดมากเพราะสุดท้ายแล้วคือ ถึงจะไม่มีใคร มองเห็นค่าในตัวคุณแต่ท่านเห็น คุณมักจะให้คนอื่นอยู่ตลอดเวลาให้คนอื่นอยู่เสมอแต่ว่า มีบางครั้งที่คุณไม่ค่อยได้รับในสิ่งที่คุณต้องการจากคนเหล่านั้นเลยก็ช่างมันปล่อยมันไปเถอะไม่ต้องไปแบกความเสียใจเอาไว้ นะคะ แค่ให้รู้ว่ามีท่านอยู่ก็พอท่านอยู่กับคุณ นะคะ ท่านจับมือไปกับคุณนะ ท่านจับมือคุณตลอดเวลาไม่เคยปล่อยมือคุณเลย คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองทำไมแบบ โดดเดี่ยวจังเลยเหมือนอยู่คนเดียวจริงคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ท่านอยู่กับคุณนั่นแหละนะคะแล้วก็ ละทิ้งสิ่งที่ มันมีอยู่มันล้นใจอยู่ ทิ้งมันบ้าง เพื่อให้มีพื้นที่ว่างๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้างนะคะ เปิดใจต้อนรับสิ่ง ใหม่ๆช่วงเช้าๆที่มันเป็นพลังงานดีๆให้กับคุณนะคะ ท่านบอกว่า คุณเหนื่อยมากแล้วอะ คุณกดดันตัวเองมากจนเกินไปพักผ่อนบ้าง คุณเหยียบคันเร่งอะ เร็วเกินไปคุณเร่งตัวเองจนเกินไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านบอกว่า ท่านเป็นบรรพบุรุษของคุณท่านคอยปกป้องคุณเอาไว้อยู่ท่านคอยเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยให้กับคุณเวลาที่คุณมีภัยตลอดท่านจะคอยสะกิดบอกคุณคอยเตือนคุณอยู่อ่ะมันจะมีเซนส์บางอย่างที่คอยบอกคุณอยู่ว่าอันนี้จะเป็นภัยนะท่านจะปัดออกให้หมดเลย นะคะ คือน่ามีความรู้สึกว่าเป็นเหมือนแม่ที่คอยคุ้มครองลูก อยู่ไม่ห่างลูกคือเฝ้าระวังอันตรายให้กับลูกอยู่ตลอดเวลา คือน่ามีความรู้สึกว่าท่านรักคุณมากอะรักคุณมากจริงๆนะคะ แล้วก็ เวลาคิดอะไรหรืออยากพูดอะไรสื่อสารอะไรคือสื่อสารด้วยความจริงใจสื่อสารด้วยความซื่อสัตย์นะคะ คนเรามันแตกต่างกันมันยากที่จะ หาความ เสมอกันอะมันยากคนเรามันแตกต่างกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ เรื่องราวดีๆมันเกิดจากที่ตัวคุณกล้าที่จะโบยบิน ไปเจอโลกภายนอกเผชิญกับปัญหากล้าที่จะเจอกับความเสี่ยงหรือความล้มเหลวหรือเปล่าคุณกล้าพอที่คุณจะไปเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นไหมท่านบอกแบบนี้นะคะ คือนี่น่าเห็นภาพแบบ เหมือน ท่านไม่ใช่แค่จับมือคุณอะแต่ท่านคอย เหมือนอยู่ข้างหน้าคุณแล้วก็จับคุณเอาไว้ให้คุณอยู่ข้างหลังพอเวลามีภัยอะท่านจะปัดออกให้หมดเลย คือน่ามีความรู้สึกแบบนั้น ท่านมองซ้ายมองขวาไม่ให้อันตรายอะไรมาใกล้ตัวของคุณเลย เมถุน ท่านบอกแบบนี้นะ คือนีน่าเห็นเป็นภาพของท่าน แต่นีน่าสื่อให้ได้ สื่อออกมาเป็นภาษาพูดน่ะ เต็มที่แล้วคือมันเป็นแบบนี้อ่ะ คือจินตนาการมันไม่เท่ากับสิ่งที่เห็นเนาะ อะไรประมาณเนี้ย แต่นีน่าสัมผัสได้ว่า ท่านรักคุณมาก ทีนี้ ชุดนี้นะคะ เป็น คำแนะนำจากท่าน ถึงคุณนะคะ เมื่อกี้ท่านพูดถึงคุณเนาะ ที่จะเป็นคำแนะนำบ้าง ท่านบอกว่าปลุกพลังงานในตัวของคุณ ปลุกความเป็นตัวของคุณ นะคะ ปลุกเทพธิดาในตัวของคุณ ดูแลตัวเอง ชื่นชมตัวเอง ชื่นชมในความเป็น พระเจ้าของคุณ คุณศรัทธาในตัวท่าน ชื่นชมตัวเองนะคะ แล้วก็ คุณจะสามารถเอาชนะกับปัญหาทุกอย่างได้ ก็คือ 1 ฝึกฝน ประสบการณ์ที่เจอ ยอมรับทุกอย่างว่าบางทีฉันก็กลัวนะ บางทีฉันก็โกรธนะ บางทีฉันมีอัตราตัวตนมากจนเกินไป แยกแยะมันให้ได้ ท่านบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ มันจะทำให้คุณสามารถเอาชนะกับปัญหาทุกอย่างได้ ปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่าง การตัดสินตัวเองหรือตัดสินผู้อื่น ปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้น แล้วก็จงสนใจ ที่ตัวเอง รักตัวเอง อยู่กับตัวเองนะคะ สนใจตัวเอง รักตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วก็ทุกอย่างมันเป็นไปตามระบบของมัน เป็นขั้นเป็นตอนของมัน ขอให้คุณจงฝึกอดทน ปล่อยเวลฝึกอะไรนะ จงปล่อยเวลาให้มันแบบ เป็นไปตามจังหวะของชีวิตมันอะนะคะ แล้วคุณจะบรรลุเป้าหมายของคุณได้นะ ความรักที่ คุณ มีให้กับท่าน มันจะยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณรักท่าน รักเจ้าที่ของคุณ ความรักนี้จะยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์ ท่านฝากบอกแบบนี้ แล้วก็ คุณรับรู้ถึงความ งดงามในใจของคุณ ดวงตาของคุณน่ะ หัวใจของคุณน่ะ คือ อารมณ์ลักษณะเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่ แบบว่า ไม่ใช่คนแบบต่อหน้าอย่างแล้วลับหลังอย่าง คุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเลย คุณเป็นคนที่จริงใจ ไม่ว่าต่อหน้าคุณจะเป็นยังไง ลับหลังคุณก็เป็นแบบนั้น ต่อหน้าคุณเป็นยังไง เบื้องหลังของคุณก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ คุณไม่ใช่คนที่แบบว่าต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง หน้าไหว้หลังหลอก คุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเลย ท่านบอกแบบนี้นะ คุณเป็นคนที่จริงใจมากๆ คิดอะไรก็พูดเป็นตามนั้น ไม่ใช่คนแบบปิ้นป้อน เจอคนนี้แล้วพูดแบบนี้ แต่อีกไม่อีกคนนึงคุณแล้วพูดแบบนี้ไม่ใช่ คุณเป็นคนที่แบบจริงใจทั้งต่อหน้าและลับหลัง เนี่ย คือท่านบอกแบบเนี้ย นี่น่าจะพยายามสื่อมาเป็นคำพูดให้ฟังให้ได้ เพราะว่าเห็นเป็นภาพแล้วต้องพยายามสื่อให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะ บางท่านอาจจะยังไม่มีแท่นบูชาให้กับท่าน นะคะ ท่านเลยบอกว่าถ้ายังไม่มีแท่นบูชาให้สร้างแท่นบูชาเล็กๆมาแล้วก็ไหว้ท่านนะคะ แล้วคุณจะสามารถเชื่อมต่อพลังกับท่านได้ ให้มีแท่นบูชาให้กับท่าน นะคะ แล้วก็ ขอให้คุณจงเข้มแข็งนะ วันนี้ขอให้คุณ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ เอาชนะตัวเองให้ได้ อยู่เหนือความสงสัยของตัวเองให้ได้ ยืนหยัดมั่นคงในศรัทธาของคุณ ศรัทธาเนี่ยจะไม่สั่นคลอน ถ้าหากคุณรู้ว่าคุณมีพลังที่จะสามารถเอาชนะกับปัญหาทุกอย่างได้ ทุกสิ่งที่คุณเผชิญ ความกล้าหาญของคุณ ขอให้คุณจงยึดมั่น ในพลังความรัก ที่ท่านมีให้ และคุณจะสามารถเอาชนะกับความกลัวได้ ขอให้คุณเข้มแข็งนะคะ สร้างแท่นบูชาท่านขอแบบแท่นบูชานะคะ สร้างแท่นบูชา ถ้าใครที่มีแท่นบูชาอยู่แล้วคือ ทำแบบที่คุณเคยทำ แต่บางท่านก็คือท่านฝากบอกว่า ถ้ายังไม่มีแท่นบูชาก็คือสร้างแท่นเล็กๆ แล้วก็สื่อถึงท่านนะคะ เป็นพลังถึงท่านเนาะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นพลังงานของชาวราศีเมถุนนะคะอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามขอให้คุณจงยึดมั่นอยู่ในคำว่าศีลห้านะคะ แล้วคุณจะมีความสุขกับมัน เจอกันใหม่นะคะในพีหน้านะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ